ก็นะครับวันนี้Travel Section นะก็ มาเจอกันอีกแล้วก็วันนี้อยู่กันที่ Hua Lampong แล้วก็ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นขบวนด่วนพิเศษทักษิณนะฮะขบวนที่38มากับ4514เอ้ยไม่ใช่4541ก็วันนี้เสียเวลานะฮะมาถึง Hua Lampong ประมาณบ่ายสองละ บ่ายสองเกือบครึ่งละ ก็อย่างที่บอกนะฮะเส้นทางสายล่างช่วงนี้ก็คือปรับปรุงเนาะทำทางใหม่ทางคู่ มันก็เลยช้าไปหน่อย ปกติจะถึงประมาณ 11 โมงแต่นี่ล่าช้านะฮะมาถึงบ่ายสองกว่าๆแล้ว
โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่
โอเคครับผม
31 กรุงเทพปลายทางหาดใหญ่ซึ่งกำหนดเวลา 14:45 นาที
นะนี่ก็ขบวน 38 นะครับ
มีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาขึ้นรถได้ที่ชานชาลาที่
ล่าช้าหน่อยวันนี้
3 ขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวไง
โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่ 37 กรุงเทพปลายทาง
ลาไปก่อน เดี๋ยวได้เวลาต้องขึ้นรถแล้ว
Su ngai kolok เพื่อกำหนดเวลา